สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมเพื่อนพิมพ์ชาแนล วันนี้เพื่อนพิมพ์จะมาทำยำ หัวหมู นึ่งนะคะ กับบัวหิมะค่ะ บัวหิมะกับ หัวหมูนึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ส่วนผสมนะคะมาดูกัน ก็จะมี พริก แล้วก็หอมใหญ่นี่นะคะ พริกแดงหอมใหญ่ ขึ้นช่าย และอันนี้คือน้ำยำ น้ำยำก็เป็นน้ำจิ้มรสแซ่บๆนะคะ มีกระเทียม มีพริก แล้วก็ใส่เกลือนิดนึง โขลกเข้ากัน แล้วก็ บีบมะนาว เติมน้ำตาลนิดนิดหน่อยนะคะ ดูเลยนะคะ วิธีการยำ ง่ายๆหัวหมูนึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใส่ลงไปค่ะ นะคะ หัวหมูใส่ลงไป บัวหิมะ แล้วก็เครื่อง ที่เราจะ ยำ ตามไปด้วยน้ำจิ้มนะคะ นี่น้ำจิ้มก็รสชาติดีอยู่แล้วคลุกๆ หอม นี่ค่ะเพื่อนๆแล้วก็ใส่ ผัก ตั้งโอ ขึ้นช่ายนี่แหละ น่าทานไหมคะเพื่อนๆ นี่เลยดูสิคะ เราอยากแซ่บเราก็ใส่น้ำจิ้มหมดเลย นี่ เตรียมจานเตรียมช้อนกันได้เลยนะคะเพื่อนๆ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เสร็จ ง่าย เสร็จง่ายๆ ก็เตรียมใส่จานไปทานกันเลยนะคะ นี่ค่ะ ทำง่ายๆ แล้วก็ทานง่ายๆ สบายสบายท้อง นี่ เยอะเยอะ เยอะๆมากมาย หน้าตาใช้ได้เลยล่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เพื่อนๆ มาทานด้วยกันนะคะ นี่ เพื่อนพิมพ์ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ